สวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกคนนะครับผมกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมผมคุณสจวต และในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมา ดูการเล่นของโปรเว้ย นะ อย่าพูดเยอะเลยนะเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยดีกว่า เขาบอกกันว่า ห้องที่มีคำว่าไดนำหน้าเนี่ย นะมันจะไม่มีแอดมินคุม และโปรมันก็จะมีเยอะเว้ย แต่ผมลองเล่นดูแล้วก็จริงนะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่ากดห้องโง่ๆเลย นะห้องแรกเลยไป เราไปเริ่มดูเลยครับจากห้องนี้แหละ ไป โอเคครับผมนะเกมเปิดมาแล้วน่าจะ เพิ่งจะเริ่มมั้ง ผมขอดูก่อน นี่ค่า0ตาย5ค่า6แล้วเดี๋ยวลองดูเขาหน่อยสิ ดู skill การเล่นของเขานะครับ ดูดิเนี่ยหัวแตกไม่ต้องขึ้น scope อ่ะทุกคนคิดว่าไงครับ <laughs> ผมว่าโปรพวกเนี้ย แม่งไม่ค่อยแม่งทำให้ทุกคนหัวเสียเว้ย แล้วแม่งก็จะแบบ คือไม่อยากเล่นอ่ะไปหาห้องที่มีแอดมินเล่นดีกว่า นะ โอเคเขาเกิดแล้วเดี๋ยวมาดูเขาเล่นกันทีครับ โปรพวกเนี้ยแม่งมีอย่างเดียวไม่ได้หยุดได้ air strike ดูระยะดิ ดูระยะการยิงดิ จะดู scope ด้วย scope คูณ1อ่ะทุกคน เรียบร้อยครับโดนรถถัง เนี่ยมันจะเป็นพวกเนี้ยพวกรถถังเนี่ยถึงจะหยุดมันได้รถถัง air strike อะไรพวกเนี้ย พวกนิวเคลียร์ปล่อยนิวเคลียร์ลงมา12 12นี่น่าสนใจกว่าดูดิครับ quick scope เป็นไงทุกคน โอ้โหสุดยอด เปิดมา quick scope เลย เดี๋ยวดู skill การเล่นเขานะ10ตาย1อ่ะ นะฝั่งน้ำเงินก็มีนะ11ตาย2เขานิ่งไปแล้วอ่ะ เขารู้หรือเปล่าว่ามีคนคือเขารู้แหละว่ามีคนดูอ่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นมุมบน minimap อ่ะ เหมือนเขารู้อ่ะเพราะผมดูอยู่ นี่อย่าดูดิเนี่ย <laughs> ไงอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูฝั่งน้ำเงินกันบ้าง โอ้โห ดูการยิงเขาดิ ยิงใครอ่ะดูดิ โอ้โห <laughs> ดูดิครับ โอ้โห เป็นไง มึงยิงอย่างนี้ เป็นไงล่ะ ยังไงล่ะ โอ้โห pro player ยังอายครับ ดูดิ โอ้โห หัวแตกรัวๆ อ๋อ มันมากับเพื่อน ก็คือ ไอตัวหนึ่งตายปุ๊บ ไอตัวที่ใช้โปรตายปุ๊บ มีเพื่อนชุบทันทีเป็นไง เป็นไงล่ะ โปรเจอโปร <laughs> ไปดูเวล 12อีกทีครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดูเลย มันนอนหมอบอยู่ คือมึงเก่งเกินอ่ะ นะ ยิ่งกว่า pro player อีกก็ยัง pro player ยังอายอ่ะ อ่ะดูดิ ดูดิ ยิงดินกันเป็นไงล่ะ เอาดู ยิงใครไม่รู้ เอาดูดิผ่าน smoke อ่ะ เป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ <laughs> ผมยอมใจจริงพวกนี้ เอาดูดิ ดูดิ โอ้โห สุดยอดจริงครับ มีตัว6เวล61อีกคนนึงครับ ไหนดูเขาหน่อยสิ นี่เวล61ดูดิยิงใครอะทุกคน ยิงผ่านต้นไม้ไปเลยอะ ยิงโดนที่ไหนอะครับ มันอยู่หลังที่กำบังอะ ยอดจริง ผมยอมใจจริง นี่มันมองทำไมวะ ผมอยากจะรู้มากเลย มันรู้เหรอว่ามีคนดูมันอยู่ นิ่งไปแล้ว หรือว่าเขาออกไปปิดโปรวะ ออกไปแบบกดเปิดปิดโปรอย่างงี้ปะ ใช่ไหม ว้าว ว้าว ดู โอ้โห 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 นี่ไงล่ะ นี่ยังไงล่ะ โปรเจอโปรไปหน่อยไหมไง OIB อ๋อ นี่ผมดูไปแล้วเมื่อกี้ ดูเว็บ95เลยครับผม เวลมันก็เยอะ ใช่ตัวแรกที่ผมดูไปเมื่อกี้ปะวะ ไม่น่าจะคนละตัวนะ อ๋อ มันมาตี้เดียวกัน ตี้เดียวกับไอ้คนแรกที่ผมบอกว่า มันมีหมอคอยชุบอะ นี่ไงล่ะ นี่ยังไงล่ะ ออยอะ ออยเวล12เมื่อกี้ ก็โปรเจอโปรครับ พวกนี้มันไม่ค่อยคิดอะไรมากหรอกผมว่านะ มีใครอีกเนี่ย เวล35ไม่น่าใช่ หลักๆก็จะมีเนี่ยครับ1 2 3 4 5ตัวเนี่ย เดี๋ยวทุกคนดูไปก่อนแล้วกันนะ ดู skill การเล่นเขาไปก่อน โอ้โห เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะยิงทะลุกำแพงอ่ะ โอ้โหสุดยอดจริง นี่แหละครับคือ ข้อเสียของ ห้องที่ไม่มีแอดมินคุมนะ ก็คือห้องที่มีคำว่าไดนำหน้าเนี่ยถ้าอยากจะเล่นห้องที่มีแอดมินคุมหรือว่าไม่เจอโปรนะ ให้หาห้องครับที่ไม่มีคำว่าไดอ่ะ ผมคิดว่ามันจะโอเคกว่านะ อย่างน้อยเราสู้เขาไม่ได้สมมุตินะอย่างน้อยเราสู้เขาไม่ได้แต่ว่า ก็ ยังดีกว่าที่ไม่ได้สู้โปรไม่ได้อะยังสู้คนเล่นเนี่ย อันไหนดูเวล43อีกทีครับ คิวโหดมากเลยดูดิ43ตาย5คนคิดว่าไงครับ ขับรถแล้วด้วย ไม่ขับไม่ขับว่ะ เป็นไงล่ะ pro player pro player กูโดนลูกโม่เป่า นอนเลยครับผม เอ้ยเดี๋ยว อันนี้น่าจะไม่ใช่โปรใช่ป่าวะเดี๋ยวขอดูหน่อย ไม่คนนี้ไม่น่าใช่ครับ โดนเสียบหลังไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงก่อน <coughs> แปลกๆนะ ไม่ยิงอ่ะเพราะว่าเปลี่ยนตัวดีกว่า ดูไอ ออยซิกหน่อยดีกว่า ออยซิกอะไรเนี่ยออยซิกมิเตอร์ซีอ่ะ เป็นยังไงเล่า มาเกิดมาแล้วฮะ นี่เป็นไงล่ะยิงทีเดียว2หัว นัดเดียวยิง2หัวทุกคน เดี๋ยวเรามาดูคนที่เขาไม่ได้ใช้โปรบ้างนะครับ เนี่ยเวล12เนี่ยคนเนี้ย ทีน้ำเงินเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ ไม่น่าจะใช้โปรอ่ะ เนี่ยดูดิทุกคนดูดิ นี่ขนาดเขาหมอบในหญ้าด้วย ถ้าผมเป็นเขานะผมกดออกไปแล้ว จริง โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้ดูขำๆได้ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกัน นะ อยากพันซับไวๆครับช่วยกดให้ผมหน่อยนะ โอเค แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ
Ich bin bei dir.